สวัสดีครับ Food Science and Technology MUIC ครับ น็อตครับ
เอน่าค่ะ
จูดี้ค่ะ ยุพาค่ะ ค่ะ เป็นการแข่งขันตอบปัญหาทางวิชาการด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทางอาหารค่ะ จัดโดย FoSTAT และ Nestlé ค่ะ
พวกเราก็มีการฝึกตอบคำถามร่วมกับเพื่อนๆในทีมนะคะ แล้วก็เอ่อหาข้อมูลเพิ่มเติมอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ Food Science and Technology ให้พร้อมกับการแข่งขันในวันจริงค่ะ
ก็รู้สึกตื่นเต้นมากเลยค่ะ แต่พออยู่ในการแข่งขันก็รู้สึกว่าสนุกไปกับมันค่ะ
ค่ะ รู้สึกกดดันค่ะ แต่ว่าก็รู้สึกสนุกที่ได้เข้าร่วมค่ะ
ก็มีทั้งความเครียดและความกดดันแต่บรรยากาศในงานก็ทำให้มีความสนุกแล้วก็ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะ
ผมรู้สึกเหมือนไปแข่งบอลโลกนัดชิงเลยครับ
ก็ดีใจมากๆเลยค่ะ แล้วก็รู้สึกภูมิใจในตัวเองกับเพื่อนๆในทีมทุกคนด้วยค่ะ ที่สามารถร่วมมือกันแข่งขันมาได้ทั้งวัน แล้วก็ได้รับรางวัลค่ะ
พวกเราก็ได้ความรู้เกี่ยวกับ Food Science เพิ่มเติมกันเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็ยังได้ทักษะแล้วก็มิตรภาพที่ทำกับการทำงานร่วมกับเพื่อนในทีมค่ะ
แล้วก็หลังจากได้รับรางวัลแล้วผมกับเพื่อนร่วมทีมรู้สึกว่าเราควรจะหมั่นพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับ เพื่อให้ได้สมกับที่ได้รับรางวัลมาครับ ขอบคุณครับ